พระเอกชัดๆ หมาก ปริญตอบกลับหลังถูกอ้อนวอนขอยืมเงิน พระเอกนอกจอตัวจริงเสียงจริงสำหรับหมาก ปริญ สุภารัตน์ เพราะทั้งๆที่กำลังควงหวานใจสาวคิมเบอร์ลี่ไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อฉลองวันครบรอบ 8 ปีแท้ๆ แต่พอคอมเมนต์หนึ่งได้ส่งข้อความเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเจ้าตัวว่า พี่คะ หนูขอรบกวนพี่ช่วยยืมให้หนู 300-500 ทีได้ไหมคะพี่ เมื่อวานจนถึงวันนี้หนูยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยค่ะพี่ นมลูกหนูก็หมดแล้วค่ะพี่ ลูกหนูยังไม่ได้กินนมเลยค่ะ หนูขอรบกวนพี่ช่วยเหลือหนูกับลูกด้วยนะคะ ขอโทษพี่มากเลยจริงๆค่ะ หนูรับปากค่ะว่าหนูจะรีบหาตังค์มาคืนพี่ให้เร็วที่สุดนะคะ ได้โปรดช่วยเราสองคนแม่ลูกทีนะคะพี่ หนูขอโทษนะคะที่เสียมารยาทมารบกวนพี่เรื่องนี้ ทางด้านหนุ่มหมากก็ไม่ปล่อยผ่าน ได้มีการติดต่อกลับไปว่า DM ได้ไหมครับ จะติดต่อยังไงครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ต้องอวยยศจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อแถมยังใจบุญอีกต่างหาก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ